แม้ของอันไร้ชีวิตยังกลายเป็นของไม่น่าปรารถนาเพราะประกอบร่วมกับของอันไม่น่าปรารถนา กลายเป็นของน่าปรารถนาเพราะประกอบร่วมกับของอันน่าปรารถนาดังพรรณนามาชนี้จะป่วยกล่าวไปใหญ่ของถึงของ สัตว์มีชีวิตเล่า โดยเหตุนั้นในอธุปติแห่งทัตถิวานาชาดกพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายขึ้นชื่อว่าการอยู่ร่วมกับคนไม่ดีเป็นการเลว ก่อแต่สิ่งอันไม่มีประโยชน์จะพึงกล่าวอะไรในการอยู่ร่วมกับคนไม่ดีนั้นเล่าเพราะการอยู่ร่วมกับคนชั่วทำความพินาศให้แก่ชนผู้เป็นมนุษย์ แม้แต่ต้นมะม่วงซึ่งไม่มีเจตนามีรสหวานเปรียบปานรสทิพย์อาศัยการอยู่ร่วมกับต้นสะเดาอันมีรสขม หารสหวานไม่ได้ยังกลายเป็นต้นไม้ไม่มีรสหวานมีรสขมไปในกาลก่อน อีกนัยหนึ่งคนพาลทั้งหลายเปรียบเหมือนอมิตรผู้มีดาบในมือบัณฑิตทั้งหลายเปรียบเสมือนญาติอันเป็นที่รัก จริงอย่างนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อประทับทำหมู่บ้านเวลุคามอันเป็นที่ตั้ง อันเป็นที่อยู่ในที่ไม่ไกล เบื้องทิศทักษิณแห่งเมือง ไผ่สาลีเป็นโคจรคามได้เกิดประชวรลงพระโลหิต ท้าวสักกะเทวราชทรงทราบเหตุนั้นแล้วเสด็จมาทรงพระอุปถากพระศาสดา ไม่ได้ให้ผู้อื่นแต่ต้องภาชนะสำหรับรองพระบังคนหนักของพระศาสดาแม้ด้วยมือเลย วางไว้เหนือพระเศียรทีเดียวนำออกไปเหมือนคนนำภาชนะของหอมไป ท้าวเธอทรงอุปถากอยู่อย่างนี้ในเวลาพระศาสดาทรงผาสุกจึงเสด็จไปสู่เทวโลก ภิกษุทั้งหลายพูดคำว่าน่าอัศจรรย์จริงท้าวสักกะเทวราชมีความรักใคร่ในพระศาสดาพระองค์ทรงสละทิพยสมบัติมาอุปถากแล้ว พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายท้าวสักกะเทวราชทรงพิจารณาเห็นว่าการเห็นพระอริยเจ้าทั้งหลายก็ดีภาวะคือกิริยามีการนั่งเป็นต้นในที่แห่งเดียวกันกับท่านก็ดี ภาวะคือการได้ทำวัดและปฏิวัติแก่ท่านก็ดีย่อมยังประโยชน์ให้สำเร็จดังนี้แล้วจึงเสด็จมาอุปถากเรา เมื่อจะทรงแสดง ได้ตรัสพระคาถาทั้งหลายในสกเทวินทวัตถุในสุขวรรคแห่งพระธรรมบทว่า